สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม 5/3 ทุกคนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการเรียนการสอนหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเรื่องความยืดหยุ่นของอุปสงค์อุปทานนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันถึงความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะครับ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะครับต่อราคานะครับ ED นะครับ ก็คือร้อยละการเปลี่ยนแปลงของปริมาณซื้อต่อการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับหรือบริการ 1 โดยกำหนดให้ปัจจัยอื่นคงที่นะครับ เราสามารถเขียนเป็นสมการได้นะครับ ก็คือความยืดหยุ่นนะครับต่อราคานะครับ เท่ากับ เปอร์เซ็นต์นะครับการเปลี่ยนแปลงปริมาณซื้อหารด้วยเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงราคานะครับ หรือเขียนเป็นสูตรก็คือ ED เท่ากับเปอร์เซ็นต์ Q หารด้วยเปอร์เซ็นต์ P นะครับ ถ้าราคาสินค้าเปลี่ยนแปลงนะครับไป 1% จะทำให้ปริมาณ ต้องการซื้อเปลี่ยนแปลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ความหมายและการอ่านค่าความยืดหยุ่นนะครับ 1. ค่า ED นะครับมีเครื่องหมายลบเสมอ แสดงว่าความสัมพันธ์ของราคาและปริมาณซื้อที่เป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ 2. ค่า ED จะไม่อ่านเครื่องหมายลบ จะพิจารณาเฉพาะตัวเลขเท่านั้นนะครับ เช่นนะครับ ค่า ED เท่ากับ-6 อ่านว่าถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไปร้อยละ1ปริมาณซื้อจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางตรงกันข้ามร้อยละ6นั่นเองครับ ตัวอย่างนะครับ สินค้าราคา 20 บาท คนซื้อ 10 ชิ้น แต่เมื่อราคาลดลงนะครับเป็น 18 บาท คนซื้อ 15 ชิ้น ค่าความยืดหยุ่นคือนะครับ เราจะเห็นจากกราฟนะครับว่าแนว P เนี่ยนะครับ P ก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางด้านราคานะครับ 0 18 และ 20 นะครับ ส่วนในแนวนอนก็คือ Q นะครับ ก็คือ การเปลี่ยนแปลงปริมาณของสินค้านะครับ ดังนั้นนะครับ ความยืดหยุ่นณจุด A นะครับ เท่ากับ-5นะครับ หมายถึงถ้าราคาเปลี่ยนแปลงไปร้อยละ1ปริมาณซื้อจะเปลี่ยนแปลงไปในทางตรงกันข้ามร้อยละ5นั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูลักษณะของความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะครับ มี 5 แบบนะครับ แบบแรกเรียกว่า E เท่ากับ ED เท่ากับ0นะครับ แบบที่2นะครับ ED น้อยกว่า1นะครับ แบบที่3 ED เท่ากับ1นะครับ แบบที่4 ED มากกว่า1และแบบที่5 ED infinity นะครับ ครับ การอ่านค่ากราฟนะครับ อันแรกนะครับ แบบแรกก็คืออุปสงค์มี